นาวาร่าแบล็คอิดิชั่นฟังก์ชันเยอะราคาย่อมเยา สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนักสือนะคะ วันนี้พามาพบกับ นาวาร่าแบล็คอิดิชั่นหล่อๆ คันนี้เครื่อง สองจุดห้า ตัว E ปี เก้าจุดยี่สิบ กับเลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลนะ คันนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท กับค่างวดตลอดสัญญาจะอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย บาทนะคะ สีขาวมุกไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight โคตรหล่อเลยลูกค้า แล้วเป็นรถที่ไม่ห่วงแอร์หลัง เออ รถที่ไม่ห่วงแอร์หลังนะรุ่นนี้ ด้านหลังนะคะน็อตเดิมๆคันหน้าเดิมๆ เมื่อกี้บอกด้านหลังมันไม่ใช่ มันคือหน้าห้องเครื่องนะ แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้นะคะ เบรก เอ บี เอส แผ่นกันความร้อนอยู่เลย อ่ะ คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟเดย์ลง daylight แม็กอลลอยติดรถมาแบบนี้นะจ๊ะ หล่อแล้วนะ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้อย่างนี้เลย ภายในได้ระบบกระจกไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย multifunction ไมล์เก้าหมื่นเนาะ แล้วก็คันนี้จอเล็กแต่ว่ามีแอร์หลังให้ เนี่ยข้อตำหนิของเขามีแค่นิดเดียวคือหน้าจอเขาจะทำมาขนาดเล็ก แต่จริงๆมันเชื่อมต่ออะไรได้ก็คือจบไงลูกค้า ด้านหลังให้แอร์หลังมาพร้อมไปแบบคุ้มๆนะ เบาะหนังรอบคันเลยนะคะ เบาะหนัง แล้วก็ตัดด้วยด้ายส้มนะคะ ดีไซน์แบบดูแพงอ่ะเออ ด้านหลังนะคะนี่กล้องถอยยังอยู่ครบเลย จะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งจะบอกว่าใช้นาวาร่าแล้วก็คือไม่เปลี่ยนใจเลยเนื่องเนื่องจากว่านาวาร่าเนี่ยเป็นรถที่ฟังก์ชันเยอะ ราคาย่อมเยานะคะ ใช้งานดีนี่สวยๆนะคะน็อตเดิมๆซอกประตูเดิมๆเลย ก็สำหรับ เอฟ ซี ที่สนใจอยากจับอยากจองคันนี้นะคะ เบอร์โทรนี้ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า